ของเรา อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาทีหลังไปด้วยกันไม่มีเหงา
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม วันนี้นะคะน้ำผึ้งและรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์พากันมาที่จังหวัดระนองค่ะ เช้าเช้าอย่างนี้ถ้าหาอะไรอร่อยๆทานน้ำผึ้งคิดว่าโรตีกับกาแฟยามเช้าก็น่าจะเข้ากันดีนะคะ
ไม่ว่าที่ไหนจะไป
เพิ่งนึกขึ้นได้แล้วแหละว่าวันนี้เพิ่งจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนแต่ก่อนอื่นนะคะเพิ่งขอชื่นชมกับบรรยากาศในรถนิดนึงว่าเพิ่งชอบมากๆเลยอ่ะมันคลาสสิกแบบสุดๆไม้แบบอืมแล้วก็แบบว่ามันไม่มีแล้วอะที่กรุงเทพอะแบบเนี้ยชอบมากบรรยากาศแบบเนี้ยอ๋อเดี๋ยวเรานั่งรถไปไม่ไกลนะคะเราก็จะถึงที่หมายที่จะทำให้เราเนี่ยนะคะอิ่มท้องกันมาถึงแล้วนะคะร้านโรตีนิสรานะคะแหมถ้ามาที่จังหวัดระนองเนี่ยไม่มาที่ร้านโรตีนี้นะคะถือว่ามาไม่ถึงค่ะของเขาดีจริงๆเลยตามมาเลยค่ะร้านโรตีนิสรานะคะตั้งอยู่ที่บ้านหงาวอำเภอเมืองระนองค่ะอยู่ห่างจากตัวเมืองมาราวๆสิบกิโลเมตรใกล้กับตลาดสดเทศบาลบ้านหงาวสำหรับใครที่ชอบของอร่อยๆนะคะน้ำผึ้งแนะนำเลยว่าต้องมาทานร้านนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะกลิ่นมันหอมตั้งแต่ตรงนี้แล้วอะแบบมันหอมมากเลยโอ้โห คนเยอะมากๆเลยอะค่ะ เห็นพักพวก เห็นพักพวก เฮ้ย มาแล้วน้องกันด้วยเหรอ มารอพี่อะไร มาที่นี่ก็ต้องกินโรตีเนาะเออแต่เขาอะไม่ได้มีโรตีอย่างเดียวที่ขึ้นชื่อ
ดีครับ อ่ารับอะไรดีครับ
อ่าก็
ที่ร้านมี
กำลังดูอยู่ค่ะที่นี่นี่อร่อยหลายอย่างเลยใช่ไหมคะโรตีก็อร่อยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ไก่ทอดนี่อร่อยไหมคะ
อร่อยครับเดี๋ยวลองชิมดู
ต้องอร่อยอยู่แล้ว
ลองชิมดูเดี๋ยวผมอยากมีที่ร้านมีโรตีแบบธรรมดาโรตีใส่ไข่โรตีพิซซ่าครับหรือว่าจะเป็นโรตีแบบธรรมดาทานกับแกงก็อร่อยครับ
เออเราแกงกะหรี่ไก่หนึ่งที่นะคะ
ได้ครับ
แล้วก็โรตีธรรมดานะคะหนึ่งนะคะแล้วก็เออโรตีใส่ไข่กับโรตีพิซซ่าอะไรน่าน่าน่าลองเหมือนกันเนาะ
ครับ ได้ครับเดี๋ยวจะเตรียมมาให้ก็ได้ครับเตรียมแบบโรตีธรรมดามาสักหน่อยนึงใครทานหวานเติมนมใครทานแกงเดี๋ยวสั่งแกงมาด้วยถ้วยหนึ่งตักแกงราดเองเตรียมใส่ไข่มาสักหน่อยนึงก็ได้เผื่อจะได้ชิมหลายๆอย่างว่าไข่บ้างธรรมดาบ้างครับ นะฮะ อ่าสำหรับสี่ที่ก็เตรียมมามีเมนูแค่ไม่ไม่กี่อย่างก็จะได้ลองชิมดู
ได้ได้ค่ะเอาเป็นเซตแบบนั้นก็ได้ค่ะ
ได้ครับ
ถูกใจใช่เลยอ่ะ อร่อยอ่ะ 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 เออ ขอบคุณค่ะ โรตีไข่ไข่นี่อ้วนมากเลยอ่ะ รสชาติเขายำเขายำอืม รสชาติกำลังดีเลยอะค่ะ รีบๆกินรีบๆกินเพราะเดี๋ยวเรามีโปรแกรมไปต่อ แหม
ไปไหนคะ
ไปมาถึงบ้านเหงาแล้วนี่ใช่ไหมเรามีที่อีกที่หนึ่งที่เราจะต้องไปแล้วไม่ควรพลาดนั่นก็คือไปป่าชายเลน อ๋อ ใช่เปล่าอ๋อใช่ให้ใกล้ทะเลอีกนิดนึงเนาะมาสัมผัสระนองแล้วก็ต้องแบบอืมรีบๆกินนิดนึง และตอนนี้นะคะน้ำพึ่งก็มาอยู่ที่ศูนย์วิจัยป่าชายเลนระนองค่ะ และที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะเขาก็เรียกว่าพื้นที่สงวนชีวมณฑลระนองค่ะก็อยากจะรู้นะคะว่าพื้นที่สงวน ชีวมณฑลเนี่ยคืออะไร แล้วก็มีป้ายนะคะ เยอะแยะเลยตรงนี้เนี่ยคือ ได้รับนะคะการประกาศจากยูเนสโกด้วยโอ้รายละเอียดอย่างนี้ต้องถามทางเจ้าหน้าที่ที่นี่แล้วล่ะค่ะ แล้ววันนี้นะคะ หัวหน้านะคะ
ครับ
ของที่นี่นะคะ ก็ได้แบบให้เกียรติมาพูดคุยกับเราด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
หัวหน้าคะพื้นที่สงวนชีวมณฑลระนองเนี่ยนะคะคำว่าพื้นที่สงวนชีวมณฑลมันคืออะไรคะ
ครับ ครับคำว่าพื้นที่สงวนชีวมณฑลเนี่ยหมายความว่าเป็นพื้นที่ระบบนิเวศอะไรก็ได้ระบบนิเวศบนบกชายฝั่งทะเลหรือทะเลรวมกันและก็ได้รับการรับรองจากองค์การ ยูเนสโกภายใต้โครงการมนุษย์และชีวมณฑลครับ
ค่ะได้รับ การประกาศจากทางยูเนสโกในด้านเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นตัวตัวแทนของระบบนิเวศป่าชายเลนนะครับ
ค่ะ
ที่สมบูรณ์มากนะครับแล้วก็ผ่านเกณฑ์ขององค์การยูเนสโกหลักๆของของพื้นที่สงวนมณฑลเนี่ยนะครับ มีวัตถุประสงค์หลักด้วยกันเนี่ยสามประการประการแรกก็คือในการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพนะครับคือทำอย่างไรเราจะต้องอนุรักษ์ความหลากหลายของพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์และระบบนิเวศรวมทั้งคุณค่าวัฒนธรรมด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และประการที่สองในในเรื่องของการส่งเสริมการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืนนั่นหมายความว่าคนและก็ป่าอยู่ด้วยกันได้โดยโดยคนไม่ได้ทำลายทรัพยากรธรรมชาติขณะเดียวกันธรรมชาติก็เอื้อประโยชน์ให้กับมนุษย์หรือคนนั่นเองนะครับและก็เรื่องสุดท้ายก็คือว่าพื้นที่แห่งนี้นะครับส่งเสริมในเรื่องของการศึกษาวิจัยต่างๆการค้นคว้าทางด้านวิทยาศาสตร์และก็รวมทั้งการฝึกอบรมต่างๆเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ตัวอย่างนะคะ อีกพื้นที่หนึ่งสำหรับในหลาย ๆ พื้นที่นะคะ ที่ให้แบบว่าเห็นว่าทั้งคนกับป่านั้นอยู่ด้วยกันได้เป็นอย่างดี
ครับ
ก็อยากให้พื้นที่ที่อื่นเนี่ยนะคะทำแบบนี้บ้างนะคะ เราจะได้มีป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์มากมายเลยทีเดียวค่ะ
ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวเราเอ่อจะเดินทางจากตรงนี้เพื่อเข้าไปบริเวณที่
ครับ ครับหลังจากนี้เสร็จเราจะเดินลงไปชมเส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าชายเลน
ค่ะ
ซึ่งบริเวณนั้นเนี่ยจะมีสภาพป่าที่สมบูรณ์มากนะครับ
ค่ะ
ด้วยพื้นที่ที่เป็นป่าชายเลนอันอุดมสมบูรณ์บริเวณปากคลองหงาวจรดทะเลอันดามัน จึงทำให้มีการจัดสรรพื้นที่ให้เป็นพื้นที่วิจัยภายใต้ชื่อ ศูนย์วิจัยป่าชายเลนระนองมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะ ภายหลังจากการประกาศให้เป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลของยูเนสโกค่ะ ปัจจุบันที่นี่กลายเป็นแหล่งอนุรักษ์ และเป็นแหล่งศึกษาระบบนิเวศป่าชายเลนชั้นดีของจังหวัดระนองเลยทีเดียวค่ะ
และก็ที่สำคัญสัตว์ที่นี่ ที่เด่นๆก็คือลิงแสมนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งตัวแม่หอบด้วยครับ
อ๋อค่ะแม่หอบนี่คือเอ่อสัตว์ที่เขาเรียกว่าคล้ายๆ กุ้งกับเอ่อ
กระปูใช่ครับ
ปู อืมเพิ่งว่า
เป็นเป็นเป็นลักษณะพิเศษนะครับคือแม่หอบเนี่ยจะพบมากเฉพาะฝั่งอันดามันโดยเฉพาะที่จังหวัดระนองของเราและโดยเฉพาะบริเวณสวนรุกขชาตินี้เองครับแม่หอบพวกนี้จะเป็นสัตว์ทะเลคล้ายคล้ายกุ้งกับปูผสมกันนี่ที่เราเห็นนะครับนี่ก็คือก็จะสร้างเป็นมูลดินขึ้นมานะครับมองดูคล้ายๆกับจอมปลวกในป่าชายเลนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนตอนกลางวันเนี่ยเขาก็จะหลบอยู่ในในรังหรือใน ข้างข้างในจอมปลวกมันจะมีรูเยอะแยะเลยครับเขาก็อยู่แต่พอกลางคืนเนี่ยเขาก็จะออกมาแล้วก็มาหาอาหารแล้วก็สร้างมูลดินขึ้นมานะครับ
อืม อืม
ซึ่งที่เรานักท่องเที่ยวจะสังเกตนะครับเรามองดูจะเห็นคล้ายๆกับเป็นจอมปลวกในป่าชายเลนเห็นไหมครับ
โอ้นั่นๆๆนั่นเยอะเลยอะค่ะ
นั่นแหละครับเป็นสร้างมูลดินขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
โหนี่แปลว่าดงแม่หอบเลยนะเนี่ย
เขาก็จะอยู่กันเป็นครอบครัวเลยนะครับมีอยู่กันอยู่กันเยอะแล้วก็รูนี้ก็จะเชื่อมประสานกันหมดเลยซึ่งซึ่งก็เป็นข้อดีเหมือนกันนะครับข้อดีคือว่ามันจะทำให้อากาศเนี่ยจากข้างบนเนี่ยสามารถที่จะซึมลงไปสู่ดินชั้นล่างพอ
อ๋อ ค่ะ อืม
ซึมลงไปในสู่ดินชั้นล่างก็จะทำให้กระบวนการกระบวนการปลดปล่อยธาตุอาหารย่อยสลายธาตุอาหารเนี่ยเร็วขึ้นเพื่อให้เป็นประโยชน์กับป่าชายเลนนะครับนี่คือข้อดีของของแม่หอบครับ
ค่ะ สิ้นสุดเส้นทางพอดีเลยนะคะอ๋อเห็นเรือมาจอดรอแล้วค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะลงเรือที่นี่ครับเพื่อที่จะไปชมต้นโกงกางยักษ์
ค่ะ อืม
ซึ่งต้นโกงกางยักษ์ที่นั่นสูงมากนะครับสูงประมาณสามสิบเมตรขนาดประมาณสักสองคนโอบนะครับ
ค่ะอายุประมาณ
แล้วก็อายุประมาณสองร้อยปีครับ ซึ่งนับว่าหาชมได้ยากในป่าชายเลนของประเทศไทยครับน่าจะมีที่ระนองของเราเนี่ยนะครับ
อ๋อ อืม
อ่าตอนนี้เรามาถึงที่หมายแล้วนะครับก็คือจุดที่เราจะไปชมต้นโกงกางยักษ์นะครับแต่เผอิญวันนี้น้ำแห้งเราจะต้องเปลี่ยนรองเท้ากันก่อนนะครับเพื่อสะดวกในการเดินลุยโคลนไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
จากนี้ไปก็ประมาณสักห้าสิบเมตรเราก็ได้เจอต้นโกงกางยักษ์เชิญครับ
อ๋อค่ะ ได้ค่ะ อันนี้เหรอคะต้นโกง
ใช่ครับต้นนี้ต้นนี้ต้นโกงกางขนาดใหญ่ครับทุก นะครับอันนี้ใหญ่ใหญ่ที่สุดอะต้นขนาดนี้ก็มีหลายต้น เสร็จแล้วก็เราก็ได้สำรวจว่าพื้นที่บริเวณนี้มีเท่าไหร่อย่างต้นนี้นะครับมีความสูงประมาณสามสิบกว่าเมตร ขนาดก็ประมาณ
อ๋อ
ขนาดวัดรอบหรือเส้นรอบวงประมาณสักสองเมตรนะครับ
ค่ะ
ครับผม
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
จากป่าชายเลนที่น้ำพึ่งพาคุณผู้ชมไปชมเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตอนนี้น้ำพึ่งก็พาคุณผู้ชมมาที่รักษวาลินนะคะ เป็นบ่อน้ำร้อนนะคะที่ดังที่สุดเลยที่จังหวัด ระนอง ฉะนั้นเนี่ยนะคะวันนี้เราจะมาชมถึงความเปลี่ยนแปลงของที่นี่ เพราะว่าพึ่งเนี่ยนะคะได้มาที่นี่เมื่อประมาณสักสิบปีที่ผ่านมา แล้วก็ เห็นบอกว่าที่นี่เนี่ยได้มีการพัฒนามีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายเลย เราไปชมกันค่ะ
บ่อน้ำร้อนรักสวรินนะคะ เป็นบ่อน้ำร้อนตามธรรมชาติที่เกิดอยู่ใกล้แหล่งชุมชน และมีความสำคัญต่อชาวระนองเป็นอย่างมากค่ะ เนื่องจากเป็นแหล่งน้ำแร่ร้อนธรรมชาติที่ได้มีการวิเคราะห์จากกรมวิทยาศาสตร์บริการว่าเป็นน้ำแร่บริสุทธิ์ ไม่มีกำมะถันเจือปน สามารถดื่มได้นะคะด้วยเหตุนี้นะคะ จึงได้มีการนำน้ำที่นี่ไปประกอบพิธีพุทธาภิเษกในพิธีสำคัญสำคัญค่ะชื่อของบ่อน้ำร้อนรักสวรินนะคะ เป็นนามพระราชทานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่ทรงพระราชทานไว้เมื่อครั้งเสด็จประพาสจังหวัดระนอง ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบค่ะ โดยมีที่มาจากคุณสมบัติของน้ำที่มีประโยชน์ในแง่ของการบำบัดรักษาโรคค่ะ
ที่นี่เนี่ยเขาจะมีบ่อน้ำร้อนเนี่ยนะคะอยู่สามบ่อคือบ่อพ่อบ่อแม่บ่อลูกและนี่คือบ่อที่ใหญ่ที่สุดเขาเรียกว่าบ่อพ่อค่ะและน้ำแร่ที่นี่นะนะคะเป็นน้ำที่บริสุทธิ์มากๆน้ำไม่มีวันเหือดแห้งเลยใครเอาไปใช้นะคะมันก็ยังมีแบบล้นอย่างเงี้ยตลอดแล้วก็อุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่หกสิบห้าองศาค่ะขอแตะๆนะจ๊ะ ร้อน อ่าค่ะตอนนี้ก็พามาดูบ่อแม่นะคะ บ่อแม่เนี่ยเป็นบ่อที่เล็กที่สุดนะคะแต่เพิ่งอะนะคะมองดูว่าบ่อแม่เนี่ยอยู่ใกล้กับบ่อพ่อเขาก็เลยมองดูว่าพ่อกับแม่ต้องอยู่ใกล้กันอ่าก็เลยให้เป็นบ่อแม่ละมั้งตอนนี้ก็เป็นบ่อลูกสาวนะคะข้างๆบ่อลูกสาวก็มีศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่บ่อน้ำร้อนค่ะสาธุแต่ว่าที่รู้ๆแล้วก็มีข้อมูลมานะคะนั่นก็คือว่าทั้งสองบ่อคือบ่อลูกสาวกับบ่อแม่เนี่ยนะคะเขาไม่สามารถวัดอัตราการไหลของน้ำได้เพราะเนื่องจากว่าน้ำเนี่ยมันไม่มีเยอะแล้วก็ ปริมาณน้ำไม่เท่ากับบ่อพ่อ
ในส่วนของการบริการแช่น้ำร้อนนะคะ จะมีการแบ่งออกเป็นโซนๆไปค่ะ มีทั้งโซนที่ดูแลโดยเทศบาล ซึ่งในส่วนนี้นะคะจะไม่มีการเก็บค่าบริการค่ะ แต่ในส่วนของเอกชนนั้นจะมีการเก็บค่าบริการด้วย นักท่องเที่ยวที่มาก็สามารถเลือกใช้บริการตามความพอใจได้เลยค่ะ
โอ้โหสบายมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมก็ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราก็ต้องไปเข้าที่พักนะคะ ที่พักวันนี้เนี่ยเราแบบ หลับ เต็มที่แน่เลยเออ
น่าจะมีอะไรสนุกสนุกอยู่อะค่ะ
อืมเนาะ มีสนุกสนุกหมายถึงอะไรอ่ะ <laughs> ไปค่ะไปค่ะ
รีสอร์ทที่น้ำพึ่งมาพักในครั้งนี้นะคะ ก็คือที่ Sorrento by Blue Sky Resort ค่ะ ที่นี่เขาจัดที่พักให้เน้นคอนเซปต์โรแมนติก มีความเป็นส่วนตัวเรียบง่ายแต่มีความหรูหรา และเนื่องจากทำเลของรีสอร์ทมีลักษณะเป็น Rocky Beach เลยทำให้เราสามารถมองวิวทะเลของระนองได้ชัดเจน เหมือนขึ้นไปชมวิวบนภูเขาเลยค่ะ
วิวสวยชอบชอบชอบฉันยังไม่ได้ว่ายน้ำทะเลเลยทำไมฉันไม่ได้ว่ายน้ำทะเล ว้าว ไอ้บอดี้ แล้วพี่ทำไมไม่ไปเลยอ่ะ แล้วมาได้ยังไง เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวนี้ดำน้ำกันเก่งอย่างยะ
คุณผู้ชมคะน่าเสียดายจังเลยค่ะที่วันนี้เวลาของรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์หมดลงซะแล้วสำหรับทริปสัมผัสทะเลระนองคงต้องมาติดตามกันในสัปดาห์หน้านะคะแต่ว่าจะเป็นที่ไหนคงต้องรอชมกันค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วล่ะค่ะสวัสดีค่ะ